เพชรทวีขยับมาเอาขวา พิทักษ์ชัยเดินเข้าหาพิทักษ์ชัยซ้ายเพชรทวีตา เล่นละครับเดิน เพชรทวีเดินเข้าหาแล้ว พิทักษ์ชัยว่ายังไง ปิดมาอีกทีหนึ่งตีขวามาพิทักษ์ชัยตีขวาขึ้นเพชรทวีแทงขวา พิทักษ์ชัยติดมา เพชรทวีครับไม่ยอมไป ขวางไว้เพชรทวีตีซ้ายพิทักษ์ชัยตีขวาขึ้น เพชรทวีตีพิทักษ์ชัยตีเพชรทวีพิทักษ์ชัย ติดมาตีซ้ายมามาโอ้โห นี่แหละครับ มาแล้ว เข้าในเข้าใน มวยนี่ประกบไปตั้งแต่วันที่สิบครับให้มีเวลาได้ฟิตซ้อมเป็น เป็นสองอาทิตย์เลยทีเดียวเดินเข้าหาตี มาเพชรทวี
นี่นะครับเพชรทวีสิทธิ์พงษ์พิมายครับนี่นะครับ
ตีซ้ายเพชรทวีตี
นี่แหละครับนี่แหละครับไม่มีอะไรแน่นอนครับ
หนีไม่ออกก็ต้องสู้แล้วครับพิทักษ์ชัยตีซ้ายตีขวาตีเข้าขวา เข้าไป ขวางไว้ขวางไว้ กรรมการต้องแยก เดินเข้าหามา ตีซ้ายไปทีหนึ่งแม่สองครั้งสามครั้งโอ้สี่ครั้งแม่ยืนปุ๊บ
การยกมือให้กับมุมแดงครับเจ้าเพชรทวีสิทธิ์พงษ์พิมายครับ